ขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโปรดประทานโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน จงมีโชคมีลาภไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะหังสุขโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะ วันนี้ข้าพเจ้าในนามทางช่องกิตติวัฒน์ออนทัวร์จะมาขอโชคจะมาขอโชคลาภจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโปรดประทานโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจงมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสองหนึ่งแปดผมก็จะขอขึ้นเป็นภาพนิ่งไว้นะครับสำหรับเลขเซียมซีที่เสี่ยงได้นะครับเป็นสองหนึ่งแปดนะครับและเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผมจะขออัญเชิญเลขเซียมซีที่เสี่ยงได้นี้ขึ้นไว้ต่อหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสามองค์นะครับเพื่อที่ทุกคนนั้นจะได้มีโชคมีลาภไปพร้อมกันงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเลขที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ก็คือ สองหนึ่งแปด นะครับ ผมขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอเป็นสะพานบุญ ให้ทุกท่านนั้นได้มีโชคมีลาภไปพร้อมกันนะครับ ท้ายนี้ผมจะขอสวดมนต์พระคาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อความโชคดี เพื่อความมีโชคมีลาภต่อไปครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอัตถิกาเยกายะ ยายะเทวานังปิยตังสุตวา
อ๋อ มีธูปด้วย
อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโส ยมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
ผมอันนี้
อหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ขอความโชคดี ขอความมีโชคมีลาภจงบังเกิดแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยบุญบารมี ด้วยอำนาจด้วยปาฏิหาริย์แห่งองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จงดลบันดาลให้ทุกผู้ทุกท่านจงถูกหวยรวยทรัพย์ทั่วหน้าเทอญ สาธุ